เจ้าอ้วน นายมาทำอะไรที่นี่ หนีไปซะ เจ้าโง่ พูดกับฉันให้ดีๆหน่อยสิ เธอต่างหากล่ะ ที่ต้องหนีไป ฮะ มันก็แค่ ดาบวิเศษ อย่า ฮะ พลังนั่น รีบหนีดีกว่า ทำไมมันถึงหยุดล่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะฉัน อยู่ที่นี่แล้ว แรงดันวิญญาณขนาดนี้มัน ฉันจะหายใจไม่ออก เจ้าอ้วน นายเป็นใครกันนะ วัดกุ้ยเหลียนแห่งเมืองหลัวเปย เต๋าเป็นผู้สร้างสวรรค์และโลก ประสานหยินและหยางให้กลมกลืน ครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง กล่าวกันว่าเป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดและไร้รูปแบบ เพื่อส่งเสริมศีลธรรม รักษาวินัย และบรรลุความเป็นอมตะ ฮะ ทำไมระฆังจึงดังได้ ระฆังมันควรจะดังเฉพาะตอนที่มีเรื่องเกิดขึ้นบนโลกไม่ใช่เหรอครับ ท่านปรมาจารย์ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอครับ ท่านปรมาจารย์ บิดาแห่งลัทธิเต๋า ได้กลับชาติมาเกิดแล้ว บอกฉันมาว่าเจ้าปีศาจชั่วนั่นอยู่ที่ไหน สลายไป ดูเหมือนมันจะเป็นแค่เศษเสี้ยวของดาบวิเศษ นั่นก็ไม่ได้สำคัญอะไร นี่อาจจะเป็นกับดักของปีศาจเพื่อใช้ทดสอบฉัน แต่มันก็ไม่ได้สำคัญหรอก เพราะเราได้ของสิ่งนี้มาตอบแทน มันเป็นสมบัติที่เหมาะสมสำหรับการใช้ฝึกฝนมาก ถ้าจำกัดพลังปีศาจออกไป ต่อไปก็ผู้หญิงคนนั้น สวยอะไรขนาดนี้ หา ลืมสิ่งที่เธอเพิ่งเห็นไปซะ เจ้าอยู่ถังมนุษย์อายุ 17 ปี มีรากฐานทางจิตวิญญาณคุณภาพที่สูงที่สุด ระดับการปรับแต่งพลังชีขั้นปลาย แม้แต่ในโลกแห่งการฝึกฝนอมตะก็นับว่าเป็นอัจฉริยะที่แท้จริง แต่เธอก็ยังแสดงให้เห็นว่าบนเขามีสถานที่ที่พิเศษที่ใช้ในการฝึกฝน ไม่เช่นนั้นในโลกที่ขาดพลังวิญญาณนี้ การมีความสามารถระดับสูงก็คงไร้ประโยชน์ เอื้อ เจ็บ ไม่นะ ฉันใช้พลังมากเกินไป หวังว่าอวัยวะภายในจะไม่เสียหายนะ ต้องรีบกลับแล้วล่ะ จะไปไหนหรอพ่อหนุ่มน้อย มากับพี่สาวสิ เดี๋ยวพี่สาวจะพาไปที่ดีๆเอง ปล่อยฉันซะ ไม่งั้นเธอจะต้องเสียใจ <laughs> ว่าไงนะ แรงแค่นี้คิดจะขัดขืนงั้นหรอ บ้าชะมัด วิญญาณของฉันเสียหายหนักเกินไป ขัดขืนไม่ได้เลย นายเชื่อฟังเราดีกว่านะจักรพรรดิอย่างฉันจะถูกทำให้อับอายแบบนี้งั้นหรอ เอ๊ะ มันเล่นกับพี่สิสาว ฉันขอยืดเส้นยืดสายก่อนละกัน พวกแกสองคนออกไปจากสายตาของฉันซะ อะไรวะ กล้าได้ยังไงมารังแกน้องของฉัน ฉันจะฆ่าแกซะ ทำไมนายไม่ปกป้องตัวเองล่ะฮะ อย่างน้อยก็ต่อยสวนไปตรงจุดอ่อนของพวกนั้นบ้างสิ จุดอ่อนตรงไหนหรอ ตรงไหนล่ะ จะเป็นอะไรไปได้อี ก็หน้าอกไง นายไม่รู้วิธีป้องกันตัวเองเลยหรือไง ฉันไม่อยากป้องกันตัวเองแบบนี้หรอกนะ ไปกันเถอะ ฉันจะพานายไปส่งบ้านเอง โอเค อ่ะ หมวกกันน็อก ใครบอกให้นายถอดหมวกกันน็อกกัน ใส่เลยนะ รังเกียจฉันหรือไง จะจับเอวก็ได้นะ ฉันไม่ว่าหรอก เดี๋ยวก็ตกรถหรอก ในโลกเก่าของฉัน การกอดผู้หญิงแบบนี้ คงจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม แต่ที่นี่พวกเขาไม่ได้คิดอะไรมาก แต่นี่ก็ไม่เร็วมากเท่าไหร่นะ ฉันขี่ดาบบินได้เร็วกว่านี้เยอะ อ่ะ ถึงแล้ว ขอบคุณนะที่มาส่ง เท่าไหร่เหรอ นี่นายคิดว่าฉันเป็นแท็กซี่หรือไง ฮะ เจ้าอ้วน นี่นายแกล้งกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย แล้วฉันจะพูดอีกแค่ครั้งเดียว อย่าเรียกฉันว่าเจ้าอ้วนอีก <laughs> นายไม่รู้สินะ ว่าแต่ก่อนน่ะนายอ้วนขนาดไหน ใครเขาจะไปลืมง่ายแบบนายกันล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ตอนนั้นนายหนีฉันไปใช่ไหม เจ้าอ้วน ชิ ไม่คิดจะตอบอย่างนั้นหรอ ฉันบอกว่าให้รอเล่นเกมด้วยกันไง ไม่ใช่หรอ ทำไมนายถึงหนีไปกันล่ะฮะ ครอบครัวของฉันบอกให้รีบกลับนะ เดี๋ยวมันอันตราย แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่เหมือนกันไม่ใช่หรอ มันก็ไม่ต่างกันเลยนะ ก็ฉันมีเหตุผลฉุกเฉินเนี่ย หวัดดี เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าเป้าหมายครั้งนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง โปรดติดตามตอนต่อไป